เข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชนะอำเภอโป่งน้ำร้อนเขาคิชฌกูฏวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนน้ำชากาแฟ นะดื่มน้ำชากาแฟ น้องๆจากนะ น้องตัวเล็กผมจำได้ชาเย็น นะชาเขียว ชาเขียวอร่อยมาก ครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันดีครับท่านพัฒนาการจังหวัด จันทบุรี สักดา แล้วก็วัดท่าเส้น ทางไปคลองใหญ่นะครับนี่ก็หกวัดเหมือนกันนะ ฝังลูกนิมิตเพราะนั้นเราไปแค่สองจังหวัดเก้าวัดพอ นะ ปีให้ครบเก้าวัดนะ ไม่ให้การเสียเวลานะครับประธานพร้อมกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ ครับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ครับ ครับเชิญนะครับพระโรควิ
ชังสเสนาตวันติ ปริตวานเมตัง ตา อัตราคัจฉันตุเท มังมุนิราชสะโอภะทัง รูเป กิริสิ เอ วิมาเน ภุมมาจยันตุเทวาจระ ทราวิสเมยานิวรวัจนังสา ธโว อะยัมภทัน ตา ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สังฆัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สังฆัง สรณังคัจฉา มิ หัสสานินามามิ สิราสา หังเตสังธัมมันจะสังฆัญญา ทะเรนะนามามิหังนะมะกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตถเวอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเท ปัญญปัญญาสัญจะจตุเวสติสหสังฆัมมันจะสังฆัญญา ทะเรนะนามามิหังนะมะกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสหัสสานินามามิสิรสา หังเต สังฆัมมันจะสังฆัญญา ทะเรนะนามามิหังนะมะกาลา นุภาเวนะหันตุวาสัพเพ อุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สันโต โยจักขุมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตภาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิ กาสนาทังจะวินายกังจะตังเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายา จะวินาสเมตุธัมโมโสติมังคังนิยานิโกธัมมทลาสธาริสังตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรังตารังอุปสัมตตาหังตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัพธัมมเสนาสุขตานุโยโกโลกาสปะโอภะกิเลสเตชาสันโตสยังสันติติโยจะโกจะสวากาตธัมมังวิธิตังกโรติ ตังวรังตังเทระสานามามิเทระเตเตตันเตชะสะ ชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิตนะโมมะเทติโนนะโมโอมาตยาราคาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมะกาเน ตาสตาสวะรังตุปัสสวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเตเสนวิธิมิโหปิเตชะ นังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะโภชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิโรปเทสวาโสจะโพเพจะกตปุญญตาอัตสัมมาปณิทิจเอตัมมัง คลมุตตมัง ภาหุสัจจังจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังบุตตทาราสสังฆโหอนากุลธรรมจริยาจยาตกานังจะสังฆโหอนาเอตัมมัง คลมุตตมัง อรติวิรติปามามาจปานาจะสัญญโมอมังคลมุตตมังภารโวจะนิวาโตจะสันตุเตจะกตัญญุตาคาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติ นังจตัสสนังกาเลนะธัมมสากัจจ มจริยังจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานัสสติธัมเมหิเจตังยาสนะกัมปติอโสกัง วิระจังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพันธมปราทิตาสัพพันธโสทิงคันฉันติตังเตสังมังคลมุตตมัง ยังเกณฑิเวตนังปณิตังนโนสมัง อาติตถาคเตเตนะสุวัติโหตุ ขยัง วิราคัง โหนะเต นะธัมเมนะสมาธิกินจิตังโตปริวังนะเยสุจิงสมาธิมานะธัม ภิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะ สังฆสังปัสสันทาจาตาริเอต ยา สุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิธัมมิสังเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจตังเทนะเตกามิโนโคตมะสาสนังอิเตปฏิปัตตา ตังวิไทหนังทามุทาเนปุติงพุทธมานาอิทังขีนังปุรานังนวังนาติสยมันทกุสเลนะยังตังสังฆังปะทังอภิสเมตสาโก โตจะสุโตจะสุวโตจาสมุโตนะติมาเทสันโตสโกจะสุปโนจะภะคะเกโตจะสังฆอุป ติสันตินริโยจะนิภโกจะอัปปะโกปุเรสุอนุกิโตนะจะปุเยนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโนวะเอมิโนโหตุสัพเพสัต